ครับวันนี้เรามาเที่ยวที่ ริมแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ตรงแก่งคุดคู อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพน้ำแห้งนะครับ เดินลงมาเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ เราเดินลงมาข้างล่างนะครับนี่ครับนู้นข้างบน นะครับ น้ำน้ำลดลงมากเลยครับ ฝั่งตรงข้ามนู้นเป็นสสสปปลาวนะครับ นะครับ แดดร้อนมาก ก็มีภูเขาล้อมรอบนะครับ นี่นะครับ
เย็นคุณก็ลงมานั่งนะเอาเก้าอี้อะไรมากางนั่งกินกันอยู่นี่แหละ โอ้กินเหล้ากินเบียร์นั่ง
ครับนี่ก็เป็น
ตอนเย็นมันก็จะ
ลำน้ำโขงนะครับ อันนี้น้ำมันลงนะครับ น้ำแห้ง เราเดินลงมา โอ้เราเดินลงมาไกลเหมือนกันนะครับ เป็นเกือบห้าสิบเมตรได้ได้ครับ นู่นนะครับ ด้านบน นะครับ ครับนี่เป็น แม่น้ำโขงนะครับ ครั้งแรกที่เรามาแม่น้ำโขงกัน นะครับ ครับก็มีเรือรับจ้างนะครับ แดดหน่อยหนึ่งครับ นั่งเรือฝั่งนู้นก็จะเป็น ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ นะครับปลูกผักปลูกหญ้าเต็มเลยนะครับ นี่ครับเป็นแม่น้ำโขงนะครับ นี่ก็นักท่องเที่ยวก็เดินมากันเยอะอยู่นะครับ ด้านบนก็เยอะนะครับ ครับตรงนู้นก็มีจุดชมวิวนะครับ ตอนที่ว่าน้ำเยอะๆก็น่าจะเป็นจุดชมวิว
ปลาหินว่ายน้ำดิ
ไม่ได้
ฮะ ได้
ไม่ได้เขาห้าม
ใครใครโดนอ่ะ
ครับ
ฮะ
นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเรือ เรือประมงนะครับนะวางอวนนะครับ เรือประมงวางอวน
เออไม่สนใจหรอก น่าคงจะเมา อ่ะ งั้นฝากห้อยแขนหน่อย ฝากห้อยเถอะ
นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับ แม่น้ำโขงนะครับ
ปาได้ปาได้ปาได้
นี่ครับ น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวเราจะสัมผัสกันนะครับ ว่าน้ำโขงเย็นแค่ไหนนะครับ น้ำโขง
เทน้ำทิ้งเลยปะ
ครับเราจะเดินลงไปข้างล่างเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหเสียงเรือนะครับ นี่ครับ สัมผัสน้ำโอ้โหมีปลาด้วยครับ ปลาน้ำโขง เย็นมากเลยครับ น้ำเย็น น้ำเย็นมากครับ นี่นะครับ โอ้ สวยงามมากครับ นี่นะครับ มีเรือรับจ้างด้วยครับ นี่นะครับ ครับ เย็นมากครับนี่ครับ
เย็นนั่นน่ะ
แต่ทรายมันเป็นระยิบระยับมาก
ทรายทรายละเอียดมากเลย
ทรายมันเป็นระยิบระยับอ่ะ
อย่า
ใช่
จะโดนเขา นี่นะครับ มีเรือรับจ้างนั่งชมวิวด้วยนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรา นี่นะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ
ก็รู้สึกเบาๆอ่ะ น้ำเย็นมาก
นี่ครับ ตอนนี้เราลงมาในน้ำนะครับ เหยียบน้ำโขงครั้งแรกนะครับแม่น้ำโขงครับ นี่นะครับ โอ้ภาพบรรยากาศ สวยงามมากครับ นี่เรามาตอนน้ำน้ำลดมากเลยนะครับ น้ำน้อยมากครับตรงนู้นก็จะมี เป็นโขดหินนะครับ เป็นโขดหินนะครับฝั่งนู้นนะครับ ครับไม่ได้เขาไม่ได้กั้นนะครับแต่เป็นโขดหินคือน้ำมันแห้งนะครับ ครับ น้ำมันแห้งนะครับ ก็เลยมีโขดหินนะครับ ทำให้เรือต่างๆแล่นไปไม่ได้นะครับ นี่ครับปกติน้ำจะเยอะกว่านี้เขาบอกนะครับ น้ำสูงจนนู่นเลยครับ ถึงขอบเห็นไหมครับ ร้านค้าร้านอะไรจะอยู่สูงหมดเลยครับ นี่นะครับ
นี่พ่อไม่ยอมดูอ่ะ
นี่ครับเรือประมงหาปลานะครับ
ไม่ต้องสามดู
นี่ครับมีทั้งเรือประมงหาปลาและเรือ เรือรับจ้างนะครับ รับจ้างนักท่องเที่ยวชมวิวนะครับ อันนี้น้ำน้ำลงเยอะมากเลยครับน้ำจากประเทศเพื่อนบ้าน ฝั่งตรงข้ามก็ลดเหมือนกันนะครับ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเขาจะเป็นปลูก ผักนะครับข้างๆนะครับนู่นครับ มีปลูกผักปลูก อะไรเยอะแยะเลยครับ
ข้างที่ไอ้ข้างก็เหนื่อยเลย
ครับบรรยากาศเย็นนะครับ ถ้ามาตอนเย็นนี่คือเล่นน้ำได้เลยครับนี่
ได้แล้วมันหนาวเนาะเออเขาจะมาเล่น
วันนี้เรามาที่แม่น้ำโขงนะ
นี่นะครับ
นี่น้ำเย็นมาก นี่นะ
บรรยากาศดีมากครับ น้ำเย็นสบายฝั่งนู้นจะมี ที่เห็น กั้นอยู่นะไม่ใช่เขื่อนนะครับ นั่นเป็นโขดหินที่ว่าน้ำมันลดเยอะนะครับ ก็เลยมีโขด นะครับ เขาไม่ได้กั้นนะครับนี่เป็น แม่น้ำโขงนะครับฝั่ง ตรงแก่งคุดคู้ จังหวัดเลยนะครับอำเภอเชียงคานนะครับนี่นะครับ น้ำลดเยอะนะครับลดจงลงมาได้เลยนะครับนี่ครับ นะครับ
ลงไปอีก ลงไปที่
มองเห็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านใกล้นิดเดียวเองนะครับ